มหาเวทลสูตร บทสนทนาไขความลับสู่ความสุขสงบ เรื่อง มหาเวทลสูตร ในมัชฌิมนิกาย พระสูตรนี้เป็นเหมือนบทสัมภาษณ์ธรรมะแบบเจาะลึก ระหว่างพระอรหันต์สองรูปที่เก่งกาจที่สุดในด้านของท่าน พระสารีบุตร ท่านคือผู้เป็นเลิศด้านปัญญาเป็นที่หนึ่ง พระมหาโกธิตะ ท่านคือสุดยอดนักถาม ผู้ชาญฉลาดด้านปฏิสัมภิทา สิ่งที่พิเศษในตอนท้าย คือพระพุทธเจ้า เสด็จมายืนยันด้วยพระองค์เองว่าคำถามและคำตอบทั้งหมดนั้น ถูกต้องตรงตามความเป็นจริงของธรรมะทุกประการ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ในวัดเชตวัน ในเมืองสาวัตถี พระมหาโกธิตะ ได้เข้าไปหาพระสารีบุตร เพื่อซักถามข้อธรรมะที่ละเอียดอ่อนมากๆ โดยหวังให้เกิดความเข้าใจที่ชัดเจนที่สุด จิต ปัญญา วิญญาณ ต่างกันอย่างไร คำถามแรกที่เปิดประเด็นคือ จิตกับปัญญาเป็นอย่างเดียวกันไหม พระสารีบุตรตอบว่า ไม่เหมือนกัน แต่ก็แยกจากกันไม่ได้ ท่านเปรียบเทียบว่าเหมือนดอกไม้กับกลิ่นดอกไม้ จิตคือส่วนที่รับรู้อารมณ์ รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้น ส่วนปัญญา คือการรู้แจ้งตามจริง รู้ว่าสิ่งนั้นเป็นอย่างไร และเข้าใจมัน ต่อมา พระมหาโกธิตะถามถึง วิญญาณกับปัญญาต่างกันไหม พระสารีบุตรตอบว่าต่างกัน วิญญาณคือการรับรู้ข้อมูลทางประสาทสัมผัสทั้งหกคือ เห็น ได้ยิน ได้กลิ่น รู้รส สัมผัส นึกคิด แต่ปัญญาคือการเอาข้อมูลเหล่านั้นมาเข้าใจเหตุผลและเห็นความจริง สมาธิเป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดปัญญา และปัญญานี้เองที่จะนำพาเราไปสู่ความพ้นทุกข์ พระมหาโกธิตะ ได้ถามคำถามที่หลายคนสงสัยมานานนั่นคือ พระอรหันต์ที่สิ้นชีวิตแล้ว วิญญาณไปอยู่ที่ไหน พระสารีบุตรให้คำตอบที่ลึกซึ้งเกินกว่าภาษาจะอธิบายได้ว่า ผู้ที่ละขันธ์แล้วไม่อาจพูดได้ว่า ไป หรือมา หรืออยู่ที่นี่ หรือไม่อยู่ที่นี่ เพราะเมื่อขันธ์ห้า ร่างกายและความรู้สึกนึกคิดที่เรายึดว่าเป็นตัวเรา ดับลงอย่างสิ้นเชิงแล้ว ก็ไม่มีอะไรเหลือให้เราใช้คำว่า อยู่ หรือไม่อยู่มากำหนดได้อีก สภาวะนั้นจึงอยู่เหนือขีดจำกัดของภาษาและการนึกคิดของเรา